กระซิบบอกเล่าแนะนำรถกระบะสี่ประตูนะคะ ให้รับชมกัน คันนี้นะคะอยู่ที่ตำบลมะเริงค่ะ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะ เป็นรถเต็นท์ค่ะทุกท่าน มีหน้าร้านนะคะ Toyota Hilux Vigo Double Cab ค่ะ สี่ประตูนะคะ เครื่อง สองจุด ห้า จี ปี สองพันสิบห้า ค่ะ ราคาเงินสดนะคะ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทค่ะ เล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนกรรมสิทธิ์ครบนะคะ วีโก้ สี่ ประตูโฉมสุดท้ายค่ะ เครื่องดีเซล สองจุดห้า VN นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ถุงลมคู่หน้าค่ะ กระจกปรับและพับไฟฟ้าได้นะคะ ภายนอกดูสวย ภายในดูสะอาด แม็กใหม่ยางใหม่ แม็กไลเนอร์สวย เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ดี พร้อมใช้พร้อมขับตอบโจทย์ต่อการเดินทางทุกๆการเดินทางเลยทีเดียวนะคะ สนใจคันนี้ติดต่อทักคุยสอบถามเพิ่มเติมจากผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิป สามารถแอดไลน์ไปได้นะคะ เพื่อคุยรายละเอียดกันโดยตรงค่ะ แต่แอดมินเพียงแนะนำให้ชมนะคะ ไม่ใช่ผู้ขาย ในวันนี้จึงขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ